วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันในรอบหลายปีนะคะ ที่ได้มาตลาดสดนะ เป็นบรรยากาศที่ เอ่อ เขาเรียกว่า นั่งจิบกาแฟ กลางตลาดสด นะ แล้วก็รำลึกความหลังสมัยที่เป็นแม่ค้า เวลาที่มาซื้อของเงี้ยค่ะ เราก็จะมา นั่งกินกาแฟร้านนี้ เป็นร้านของ ชาว ตลาดที่รู้กันว่าอยู่ตรงกลางตลาด มีกาแฟมีไข่ลวกนะ แล้วก็นอกนั้นก็ได้บรรยากาศที่แบบว่า ซื้ออาหารเช้า จับจ่ายใช้สอยผลไม้อาหาร นี่ค่ะ ของดีๆทั้งนั้นเลยของสดๆนะคะ วันนี้มารำลึกความหลังเนาะ เก็บภาพบรรยากาศ มาฝากกันค่ะแล้วก็ เดี๋ยวขอตัวไปซื้อ ของเข้าเข้าบ้านก่อน นะคะโอเค